สอนวิธีสมัคร IG หรือว่า Instagram ของเราด้วย Gmail ในโทรศัพท์ทำยังไงทำตามนี้เลย สวัสดีครับทุกๆคนและในคลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการสมัครใช้งาน IG หรือว่า Instagram ของเราด้วย Gmail นะครับทุกคนในโทรศัพท์ทำยังไงเรามาเริ่มกันทำกันเลย และขั้นตอนแรกเลยนะครับทุกคนก็ให้เรากดเข้าไปดาวน์โหลดแอป IG เนาะหรือว่า Instagram ก่อนนะครับทุกคน ให้เรากดเข้าไปดาวน์โหลดจาก Play Store ให้เรากดเข้ามาที่ Play Store แล้วกดพิมพ์ค้นหานะครับทุกคน พิมพ์ตามนี้เลยพิมพ์คำว่า IG แล้วกดค้นหา แล้วให้เรากดดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้ง Instagram หรือว่า IG ให้สำเร็จก่อนนะครับทุกคน ซึ่งเวลาในการดาวน์โหลดก็ใช้เวลาไม่นานนะครับทุกคน ก็ให้ทุกคนกดเข้าไปดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งให้สำเร็จก่อน และในเมื่อเรากดดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งสำเร็จแล้ว ก็ให้เราทำการกดออกจาก Play Store ได้เลยนะครับทุกคน แล้วเราจะมาเข้าที่ตัวแอป IG หรือว่า Instagram ซึ่งจะเป็นการสมัครใช้งานเนาะด้วย Gmail นะครับทุกคน ก็ให้เรากดเข้าไปที่ Instagram แล้วมันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับทุกคน ซึ่งเราจะทำการสมัครใช้งานใหม่เนาะด้วย Gmail นะครับทุกคน และสำหรับใครที่เคยสมัครใช้งานแล้วนะครับทุกคน มีบัญชี IG อยู่แล้วนะครับทุกคน ก็ให้เรากดเข้าไปที่มีบัญชีแล้วใช่ไหมเข้าสู่ระบบเลย ก็ให้เรากดเข้าไปเลยแล้วทำการเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับทุกคน แต่ในที่นี้เนาะจะมาสมัครใหม่นะครับทุกคนด้วย Gmail เนาะ และสำหรับใครที่ต้องการอยากจะสมัครผ่าน Facebook นะครับทุกคนก็ง่ายๆเลยเนาะ ก็ให้เรากดดำเนินการต่อในชื่อ Facebook นะครับทุกคน แล้วเราจะมาดูวิธีการสมัครใช้งานใหม่นะครับทุกคนด้วย Gmail เนาะ ก็ให้เรากดเข้าไปที่สมัครใช้งานด้วยอีเมล หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์นะครับทุกคน จะอยู่ตรงกลางเนาะ ก็ให้เรากดเข้าไปเลย แล้วมันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับทุกคน และขั้นตอนต่อไปให้เราเปลี่ยนจากโทรศัพท์เป็นอีเมลนะครับทุกคน ซึ่งเราต้องการอยากจะสมัครผ่านอีเมล ก็ให้เรากดเข้ามาที่อีเมล และขั้นตอนต่อไปนะครับทุกคน ก็ให้เราทำการใส่อีเมลของเราลงไปได้เลยเนาะ ให้เราทำการกรอกอีเมลที่เราต้องการอยากจะสมัครใช้งาน IG นะครับทุกคน ใส่ลงไป และในเมื่อเราใส่อีเมลเป็นที่สำเร็จแล้วนะครับทุกคน ขั้นตอนต่อไปก็ให้เรากดถัดไป และขั้นตอนต่อไปนะครับทุกคนให้เรากดเข้ามาที่คำว่าสร้างบัญชีใหม่ ซึ่งเราต้องการอยากจะสร้างบัญชีใหม่นะครับทุกคน ก็เรากดสร้างบัญชีใหม่ แล้วเราก็รอสักครู่นะครับทุกคน แล้วมันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ มันจะให้เราตั้งชื่อของเรานะครับทุกคน และเราตั้งรหัสผ่านเนาะ เราก็ตั้งชื่อได้เลยนะครับทุกคน เราต้องการอยากจะตั้งชื่อแบบไหน ก็แล้วแต่เราเลยนะครับทุกคน แล้วตามด้วยรหัสผ่านนะครับทุกคน แนะนำเนาะให้เราสร้างรหัสผ่านที่รัดกุมนะครับทุกคน เพื่อป้องกันการโดนแฮ็ก IG หรือว่า Instagram นะครับทุกคน เราก็ตั้งรหัสผ่านได้เลย และในเมื่อเราพิมพ์ชื่อลงไปแล้ว แล้วก็ตั้งรหัสผ่านสำเร็จแล้วนะครับทุกคน ก็เรากดเข้าไปที่คำว่าดำเนินการต่อ และชิงรายชื่อผู้ติดต่อนะครับทุกคน แล้วเราก็รอสักครู่นะครับทุกคน แล้วเราทำการกดอนุญาต แล้วมันก็จะให้เราตั้งวันเดือนปีเกิดของเรานะครับทุกคน ก็แล้วแต่เราเลยเนาะว่าเราเกิดวันที่เท่าไหร่เดือนไหนนะครับทุกคน ปีไหน เราก็ตั้งได้เลยนะครับทุกคน ก็แล้วแต่เราเลยเนาะ และในเมื่อเราตั้งวันเดือนปีเกิดสำเร็จแล้วก็เรากดถัดไป และขั้นตอนต่อไปให้เรากดเข้าไปที่สมัครใช้งาน แล้วเราก็รอนะครับทุกคน มันจะทำการลงทะเบียน IG ให้เราเนาะ เราก็รอสักครู่นะครับทุกคน ให้มันทำการลงทะเบียน แล้วให้เรากดข้าม แล้วให้เราทำการกดติดตามเพื่อนก่อนนะครับทุกคน แล้วมันก็จะลิงก์เข้ามาสู่หน้านี้นะครับทุกคน เราก็รอสักครู่ เราก็รอสักครู่นะครับทุกคน แล้วให้เรากดดำเนินการต่อ แล้วเข้ามาสู่หน้านี้นะครับทุกคน ให้เราทำการกดเข้าไปที่คำว่าไม่ใช่ตอนนี้ แล้วเรากดข้าม แล้วเราทำการกดติดตามเพื่อน1คนก่อนนะครับทุกคน หรือว่าจะเป็น2คนก็ได้เนาะ แล้วแต่เรา แล้วเรากดถัดไป เพียงเท่านี้ก็เป็นที่สำเร็จแล้วนะครับทุกคนในการสมัครใช้งาน IG หรือว่า Instagram ของเราด้วยอีเมลนะครับทุกคน แบบง่ายๆเนาะ ก็ลองเอาไปทำดูนะครับทุกคน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม และพบกันใหม่ในคลิปหน้า